โย่สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนี่ก็อยู่กับผมนะครับ CK guardian นะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Rov อีกครั้งนะครับผมโอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 นะครับผม31 ธันวาวันพฤหัสนั่นเองนะเสียงผมก็จะง่วงๆหน่อยนะวันนี้เราก็จะมาตีป้อมข้ามปีกันนั่นเองนะฮะดูตอนนี้ 5 ทุ่ม 59แล้วครับอีก1นาทีก็เรียบร้อยแล้วนะอีก1นาทีก็นั่นแหละ ก็ปีใหม่แล้วนะครับทุกคนไหนๆก็จะขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ใครอยากได้อะไรก็ได้นะครับผมโอเควันนี้เราก็ไปเริ่มภารกิจของเรากันเลยนะครับตีป้อมนั่นเองถ้าคลิปนี้เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับผมมา solo rank นะ
To ban.
มา ตำแหน่งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แท้งนะฮะผมแบกไม่ได้ถ้าเล่นแท้งไม่ไหวจริงๆ
Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
เย้ผมได้เล่นไบรท์แล้วทุกคนตาแรกในแรงเลยดูสิศูนย์ทุกอย่างเลยแต่ในโหมดทั่วไปนั้นผมวินเลย80อะนะหวังว่าน่าจะเล่นได้นะตานี้ผมไม่อยากแพ้ <laughs> ไม่อยากแพ้นะมา ก็
Your team's turn to pick.
น่าจะเล่นได้อยู่นะฝั่งนั้นผมคิดว่าผมน่าจะสู้เขาได้อยู่ที่ว่า2ตำแหน่งสุดท้ายนั้นจะเป็นสตันหนาหรือเปล่าโอ้ทีมเรามีมาลอดด้วยแล้วใคร carry อะแล้ว carry เพื่อน
Opponent's turn to pick.
<laughs> ใคร carry อะอยู่ดีๆเขาก็หยิบมาลอดออกมานะฮะโอเคคนล่างเล่น carry แทนละนายเอา carry มาแลกทีโอ้ร่าง carry เลย
To pick.
<laughs> คนล่างเล่น carry ไม่ค่อยจะบ่อยนะฮะในคนกลางเล่น carry บ่อยกว่าเอาสลิมไปเขาน่าจะเอาไปแลกกันเฮ้ยหรือว่าเขาจะเล่นตัวนี้ไปเลยนะเขาจะแลกกันหรือเปล่า เขาน่าจะแลกกันแหละนะ ใช่ไหม หรือว่าคนที่เล่นสลิมอ๋อมีโอเค อันนี้เขาก็แลกตัวละครกันเล่นแล้ว เยี่ยมเลย
10 seconds remaining.
บ้านเราจุดพลุอะ
มีบ้านเราจุดพลุเพียบเลย
สวัสดีปีใหม่ ผมพิมพ์ไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเพื่อนร่วมทีมเราบอ กว่าบ้านเขาจุดพลุกันแล้ว
Deployed in 5
<laughs> นะฮะ เราก็จะบอกว่าสวัสดี
to engage.
เอ้ยพิมพ์ผิด สวัสดีปี ใหม่
Even though Edris is gone,
เย้ เรา ไปช่วยลิกเตอร์แป๊บ
I can still hear him.
เรามารับเขาแล้ว เย้เขาตอบรับเราด้วย นึกว่าจะได้พิมพ์คนเดียวแล้ว มา เรามาจัดกันต่อ ข้ามปีการตีป้อมของเขา ปึ๊บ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 โอเค แถบกลางสักหน่อยแล้ว กัน
Can you accept such power?
น่าจะได้เทคเลยแหละ เฮ้ย อย่ายิงฉัน เกมนี้เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมลดให้นะ เผื่อเสียงผมเบามากเลย ว่า
Even though Edris is
มันก็ง่วงๆอะเนาะ เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวป้าข้างบ้านเขาลุกขึ้นมาตี โอเค จังหวะนี้เราฟาร์มแค่นี้พอก่อน เพื่อนกลับกันหมดเลย เรามาช้าเกินไป มอทอสอยู่นี่ ซูก้าอยู่กลาง
You meet interesting people on a rogue adventure.
คิกซี่อยู่นี่โอ้ ยอนอยู่นี่ ผมคิดว่าผมควรจะถอยก่อนนะ ผมกำลังจะตายเอาทุกคน เขารุมประชาทัณฑ์ผมกันใหญ่เลย <laughs> No ช็อตเมื่อกี้ยังไงผมก็สู้ไม่ได้อะ 4 ตัวเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เขาแค่ได้บัฟเล็กๆน้อยๆไป บัฟฟ้า ผมคิดว่าผมควรจะกลับไปฟาร์มให้ตังค์มันเยอะกว่านี้สักหน่อยนะ ฮึบ
Can you accept such power?
ฮึบ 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 ทีแรกกะว่าจะสตรีมอะนะ แต่ว่าสตรีมไม่ได้ <laughs> เชื่อแล้วผมสตรีมไม่ได้ ผมก็เลยอัดคลิปแทนก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าสตรีมทุกคนจะได้ดูเลยไง แต่ว่า ถ้าอัดคลิปผมไม่รู้ว่าผมจะได้ลงคลิปวันไหนไง มันใช้เวลานานนะ มัน คือมันขี้เกียจตัดอะ <laughs> ง่ายๆเลยขี้เกียจตัด ขอมังกรหน่อยแล้วกัน
Even though Edris is gone,
ย้อนถอยไปแล้ว ผมรีบกลับไปฟาร์มต่อให้เสร็จไปแล้วกัน ฮึบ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  มาทุกคน มังกรกันเลยเนาะ โอเค
Can you accept such power?
ตอนนี้เกิดไฟกันเกิดขึ้นแล้ว มอทอต้องตายแล้ว โอ้โห คิกซี่เข้าข้างหลังตายเลย แม่ ถอยเลยพวก อยู่ต่อไม่ดี เราต้องรอของสักหน่อยนึงอะเนาะ ตัวเรามันโดน nerf ไปแล้วด้วย ลิกเตอร์น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่ผมเชื่อใจเขา นะครับ กลับมาตี buff สักหน่อย
I fix what I see.
เอาแดชเฉยเลยไม่เป็นไร ฮึบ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 เก็บแตก คนผมโดนหนักปุ่มอ่ะ โห ผมไม่ชอบการที่จะโดนสตันรัวๆเลยว่ะ จังหวะนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้เวลาที่จะต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว
Can you accept such power?
ผมมาแล้วทุกคน ผมมาหาทุกคนแล้ว ในที่สุดคิวแรกของผมก็มาแล้ว แล้วคิวที่2ก็ตามไป ผมคิดว่าช็อตนี้ผมควรกลับไปเอา buff ที่มันแสนจะวิเศษ และแน่นอนครับทุกคน ตอนนี้ท้องผมร้อง ไม่ใช่ผมไม่ได้กินอะไรเลยนะ ผมกินไปแล้ว แต่มันหิวอีกอะ ทำไงอะ
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ผมหิว มากเลยตอนนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรกิน ขี้เกียจทำ ได้แต่จำใจแล้วปล่อยมันไป ฮึบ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 สวยมากคาริน เราทำได้ดี ป้อมกลางนี้เราก็จะเอามันไปด้วย ตายซะไวโอ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก มันคือถิ่นของข้า ทีมนะครับมีโอ้ ใครกันกลางไหมเอ่ย ย้อนกันกลางว่ะ กะว่าจะลอยป้อมซะหน่อย ไม่ได้ลอยซะละไปช่วยลิกเตอร์ดีกว่า
The most beautiful sight is a world without war.
โอ้ยคิกซี่ ผมกดอันตีทัน รอดอยู่ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ แล้วเราเหมือนเดิมครับ เราจะเอาป้อมที่อยู่ใกล้ๆไปด้วย ยอนนี่นะ ไปดีกว่า ไม่โลภมาก วาร์ปกลับไปเติมเลือดเอาชัวร์
You meet interesting people on a rough adventure.
เราเริ่มมีของที่จะใช้สู้เขาแล้วนะ เข้าป่าไปฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม เราเอาทุกอย่างอะเอาทุก buff ซูก้าอยู่กลางอะเราก็จะไปสังหารเขา
The most beautiful sight is a world without war.
ถ้าเราตาม ทัน แต่ประเด็นคือเราตามไม่ทัน และนั่นก็ทำให้ผมนั้นลืมเคลียร์เลนกลาง และป้อมกลางแล้วก็เสียไปนะ นี่เป็นความผิดของผมเองครับ ผมมัวแต่ไปไล่ตีซูก้าครับ ทำให้ป้อมของผมมันแตก
Can you accept such?
นาฬิกาเลิกเตือนสักที เพิ่งเที่ยงคืนเอง จังหวะนี้ที่ทุกคนกำลังกดดันป้อมอยู่ ผมขอตีมังกรเอาบัฟไปเลยแล้วกัน พร้อมแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีป้อมครับ มอทอสวิ่งมาหาผม
Forgive me.
แล้วผมก็ไล่เขากลับไป ซูก้าอยู่กลางคนเดียวนะฮะ ผมจึงรีบวิ่งไปหาเขาแล้วก็ทำการพยายามจะสตันเขาแต่ก็ไม่ทันนะฮะ เขาไวมากเลย แต่ครั้งนี้ผมกด skill สู้เขาทัน แต่ผมก็ตายอยู่ดี เพราะว่าเขา surprise attack ผม และเขา stun ผมอย่างหนักหน่วง ทำให้ผมนั้นไม่สามารถตอบโต้เขาได้เลยทั้งนั้น ผมคิดว่าตอนนี้ผมควรออกรองเท้ากันซีซี เพราะว่าซูก้านั้นเขาชอบมา ดักฆ่าผม ไอหมีตัวนี้มันเป็นหมีที่ดุร้ายมากเลย แล้วสลิมเขาก็เอา buff แดงของผมไปแล้ว คราวนี้เวลาผมไล่ฆ่าใครก็จะลำบากหน่อยนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็อยู่ในตำแหน่ง อยู่กับคนที่เป็นตำแหน่งเดียวกันอะ พวก carry เข้าใกล้ไม่ได้เลยเว้ย ไวโอมันยิงไกลมากเลย
Can you accept?
ผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้ผมควรจะทำอะไรดี ในหัวผมมีแต่การดันป้อม ถ้าผมคิดว่าถ้าผมตี buff ฟ้าตรงนี้เสร็จ ผมจะไปดันป้อมเขาต่อ
Has been defeated.
แล้วก็ก่อนอื่นผมขายรองเท้าคู่นี้ทิ้งก่อน เพื่อนเปิด dark รอได้เลย เราขอตีป้อมแป๊บ
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เพราะหน้าที่ที่ผมทำเป็นอย่างนี้ก็คือการดันป้อม
Tower has been destroyed.
เพื่อนสั่งให้ผมนั้นตี dark แต่ผมคิดว่าผมตีคนเดียวคงไม่น่าจะไหว
World without war.
ผมรอใครคนใดคนหนึ่งมาเปิด dark ให้ผม แต่ก็ยังไม่มี ก็ไม่เป็นไร เรามาเอามังกรแทนก็ได้ โอเค เราได้มังกรไปแล้ว
Accept such power?
ขอเคลียร์กลางเพื่อเอาตังค์หน่อยแล้วกัน ผมคิดว่าชิ้นสุดท้ายผมควรออกจากเกาะออกเกาะเกิด
You meet interesting people.
ตอนนี้ยอนเขาหลงไปหาลิกเตอร์ ผมก็เลยตามลิกเตอร์ไปเพื่อสังหารยอน และแน่นอนครับ เราเจอผู้เล่นที่พยายามจะวับกลับบ้านแล้วเขาปล่อยจออยู่ ผมจึงรุมประชาทัณฑ์เขาแล้วก็ส่งเขากลับบ้านไปอย่างรวดเร็ว แล้วเมื่อกี้ผมโดนไวโอยิงกลับมาแรงมาก ทำให้ผมนั้นเกือบตาย ผมจึงรีบกลับบ้านทันที ซูก้านั้นหลอยบ้านเราแล้ว
Destroyed.
แต่ดูเหมือนว่าซูก้านั้นจะแค่ล่อซื้อนะครับ เขาก็ นั่นแหละ อย่างที่คิดไว้ ทำเป็นตีป้อมแล้วเขาก็จะรีบโกยนะครับ เพื่อที่จะไปแก๊ง การที่ทีมนั้นมีไวโอกับคิกซี่อยู่ด้วยกันทำให้ผมนั้น drive ได้ลำบากมาก นอกจากมาลอดเขาช็อกเข้าไปให้ลึกมากๆ
You meet interesting
น่าจะเป็นการเปิดจังหวะให้ผมโดดเข้าไปหา2คนนั้น แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะแห่งการตี dark เราก็แค่ตี dark แล้วผมก็มีหน้าที่หลบ dark แล้วก็หวด dark ให้ตาย มังก้าได้ buff ไป แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะผมขี้เกียจปล่อยมังกรเอง แล้วผมรู้สึกเหมือนว่าผมกำลังจะตายอีกครั้ง ผมจึงรีบวิ่งกลับบ้านไป เพื่อที่จะกลับมาเติมเพื่อนอีกครั้ง และในจังหวะนั้นเองผมเห็นซูก้าที่กำลังจะมาปล่อยป้อม ทำให้ผมนั้นที่กลับบ้านมาพอดีอยู่แล้ว จัดการเขาซะ ถึงแม้มันจะไม่ทันก็เถอะ ตรงนี้ผมทำเป็นเหมือนจะวิ่งไล่ซูก้า แต่ความจริงแล้วเป้าหมายของเราก็คือ แต่ก็ซูก้านั่นแหละ ขอบคุณมากซูก้าที่เขาเปิดจังหวะให้ผมนั้นได้ไหลเข้าไปหาไวโอเลต แล้วก็ปิดชีพของไวโอเลตได้อย่างสมบูรณ์ จังหวะนี้มังก้าแทงป้อมให้ผม ผมก็จึงทำการ ดันป้อมอย่างโหดเหี้ยม ยอนเขาปล่อยตัวไปแล้ว แล้วผมตอนนี้ผมก็ตาย ผมจึงรีบดีดตัวออกมาแล้วขายกอเกิดทิ้ง และซื้อเคียวขึ้นมาแทน ผมคิดว่าจังหวะนี้ผมควรทำไงดี ผมจึงเข้าไปสตันคิกซี่ แล้วก็เปิดอันติ แล้วผมก็ทำการซอยป้อมแบบรัวๆ แล้วผมก็ชนะไป เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยจากไบรท์นะครับ เราก็จะทำการดูกัน ดูซิ ผมคิดว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้สภาพผมคือสลิมในรูปนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อว่าคลิปใหม่ก็ด้วยครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปละ